คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับแก้หนี้หลับตาเดินคือไม่มีแผน ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับผมเห็นคนเยอะนะครับที่อยากจะหลุดหนี้แต่ก็คุณไปใช้วิธีที่ระบบมันให้คุณใช้แล้วคนที่มันคิดระบบให้คุณเป็นหนี้มันนะแล้วมันจะวางระบบให้คุณใช้หนี้มันนะคุณจะแก้ปัญหาจากระบบที่มันออกแบบได้ไหมล่ะช่องผมเนี่ยหลายคนถึงฟังแล้วแบบฟังแล้วไม่ถูกจริตนะเพราะผมอ่ะไม่ไปแก้หนี้ตามระบบที่ไอ้คนวางระบบมันออกแบบให้คุณ <laughs> เข้าใจป่ะคุณเป็นหนี้เขาเนี่ย มันมีระบบ ให้คุณมาเข้าอยู่ในวังวนแห่งความเป็นหนี้แล้วมันก็จะมีระบบแก้หนี้ของมันแต่ถ้าคุณไปใช้ตามระบบแก้หนี้ของมันน่ะคุณจะไม่มีทางหลุดพ้นเอ้าผมกล้าการันตี นะหลายคนที่หลุดพ้นจากหนี้ด้วยระบบของเขาเองได้เนี่ยน้อยมากผมให้ไม่เกิน 20% นะส่วนใหญ่จะไม่ใช้วิธีที่ระบบออกแบบมาให้เราแก้หนี้นะหรือบางคน เป็นหนี้แล้วไม่กล้านะไม่กล้าที่จะเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้กลัวเจ้าหนี้ผมบอกว่ามีเยอะหลายคนคือบางคนเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งเป็นระดับเงินเดือนหลายแสนน่ะผมถามจริงเหรอพี่เงินเดือนขนาดนี้พี่เป็นหัวหน้าใช่ไหมใช่ครับพี่มีลูกน้องกี่คนเนี่ยโอ้ผมมีลูกน้องในสังกัดผมประมาณ20กว่าคน แล้วพี่ไปกลัวไอ้เด็กทวงหนี้ที่มันมาทวงหนี้พี่ทำไมวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าการที่เราเป็นหนี้เนี่ยแล้วเราอยากจะหลุดออกจากระบบเนี่ยแต่ถ้าเรายังแก้ปัญหาตามระบบที่เขา มีวิธีการตามระบบมาให้เราแก้เนี่ยมันจะแก้ยากนะครับ